สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้ต้องกราบขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงคลิป ผ้าคามให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ช็อปเลยค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์คุณแม่ก็จะมีสินค้า ของคุณแม่นะคะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสินค้าของชาวบ้านนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะคุณแม่จะคัดนะคะ คัดนะคะ คัดสรรนะ ถ้าของไม่ดีไม่เอาขึ้นมาเลยนะคะ จะให้คัดสรรมา แต่ละเจ้าเอามาไม่เกิน สิบสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ เอาไว้จัดนาทีทองแบบ ถูกๆนะคะ ไว้จัดนาทีทองถูกๆ เอาไว้จัดนาทีทองถูกๆ
เอ้า
เอาไว้จัดนาทีทองถูกๆนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ช็อปกัน วันนี้คุณแม่ปิดร้านแล้วนะคะ ว่าปิดร้านแต่หัวค่ำนิดนึง
สามทุ่ม
ค่ะ ค่ำหัวค่ำคุณแม่ก็คือสามทุ่มแล้ว สามทุ่มแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านแต่ วันวันนิดนึงค่ะ กลับบ้านแต่วันวันนิดนึง คุณพ่อขับรถให้ปกติคุณแม่ขับรถกลับเองนะคะ วันนี้ได้พลขับชั้นดีนะคะ มาขับรถให้ก็เลย ได้ถ่ายวิวเมืองสกลนคร อันนี้วิวเมืองสกลนครยามค่ำคืนนะคะ สามทุ่ม สามทุ่มสิบสี่นาทีแล้วนะคะ คุณแม่กลับบ้านวันนี้กลับวันที่สุดเลย ทุกวันคุณแม่จะกลับประมาณสี่ห้าทุ่มกว่าจะได้นอนก็หกทุ่มนะคะ รู้สึกล้านะคะ รู้สึกล้านะคะ รู้สึกล้าไม่ค่อยนอน นอนนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ รู้สึกล้าก็เลย วันนี้ว่าจะกลับตั้งแต่หกโมงก็ไม่ได้กลับอยู่ดีนะคะ จัดของไม่เสร็จนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ท่านก็โทรมา ซื้อสินค้าให้เราจัดสินค้า แล้วก็ ก็เลยกลับบ้านสามทุ่มค่ะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณแม่จะคัดสรรนะคะ ชาวบ้านที่มาคุณแม่จะ ยกผัดกันนะคะ คนที่เคยยกก่อนจะให้ยกที่หลังนะคะ พรุ่งนี้ ค่ะ เพราะว่า คนของสวยๆไปอยู่ข้างหลังหมด แต่พอพอ พอเจอของสวยก็ซื้อเต็ม steam แล้วอย่างนี้ค่ะ พรุ่งนี้คุณแม่จะเปลี่ยนเปลี่ยนกฎใหม่นะคะ
จับสลากวะ
เปลี่ยนกฎใหม่นะคะ เปลี่ยนเวียนกันเอานะคะ คนหนึ่งยกประมาณสิบชิ้น แล้วถ้ายังมีเวลาก็กลับวนกลับมายกอีกนะคะ นะคะวนกลับมายกอีกก็จะมีขั้นรายการของคุณแม่ราคาถูกเหมือนกันนะคะ เราก็จะ เราก็จะมีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ถ้ามีวันอาทิตย์เดี๋ยวคุณแม่จะแกล้งนะคะ ส่วนมากวันอาทิตย์ก็จะมีน้องเข้ามาขอไลค์นะคะ ถ้าน้องก็ทอผ้ามาใหม่ๆเขามาขอไลค์ก็เออคุณแม่ก็จะ จัดวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าน้องเขาไม่เข้ามาคุณแม่ก็ จะไลฟ์แต่วันเสาร์นะคะ อันนี้คือประตูเมืองนะคะประตูเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
อืม ศูนย์รวม
ศูนย์รวมจะมาทางอุดรนะ
ศูนย์รวมใจไทยสกล
เขาเรียกว่าศูนย์รวมใจไทยสกลลานรวมใจไทยสกล
เป็นลาน อันนี้ตรง
ตัวนี้ก็คือ
ประติมากรรม
ประติมากรรมนะคะประติมากรรมนะคะ
ของ
ประตูเมืองนะคะประตูเมืองนะคะ
มีพระ องค์
ประตูเมืองนะคะ สกลนครนะคะมีพระอยู่ข้างบนนะคะสวยสวยนะคะ คุณแม่ไม่ค่อยได้ผ่านทางนี้เท่าไหร่นะคะ เขาเรียกว่าประตูเมืองของจังหวัดสกลนครนะคะถ้ามาทางอุดรก็จะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากนะคะใหญ่มากนะคะใหญ่มาก ประตูเมืองของจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้มี มีคุณพ่อนะคะคุณพ่อขับรถให้นะคะ ก็เลยได้ขี่รถ ให้ อ่า เอฟ ซี ของคุณแม่ได้ชมเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
กี่กิโล ยังโล
สาม
จาก สิบกิโล
สวยมากค่ะประตูเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ทางเข้านะคะ นี่ทาง
ถนนสายหลักเข้าเมืองเลยเนาะ
ถนนสายหลักเข้าเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ปีน้ำท่วมตรงนี้ถึงเอวเลยค่ะน้ำ เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ก็แยก
ตรงนี้
เออใช่นี่ รถหลัก
ปีน้ำท่วมจังหวัดสกลนครสายนี้น้ำครึ่งเอวเลยนะคะ
มีสุขคลินิก
น้ำครึ่งเอวเลย
โอ้ เยอะมาก ตกเจ็ดวันเจ็ดคืนนั่นเนาะ รถ เออ
นี่ค่ะบรรยากาศของจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นเมือง เป็นเมือง ไม่ใหญ่มากนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นเมืองไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กมากนะคะ เป็นเมืองไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะจังหวัดสกลนคร
ไปไปมาสบายอยู่เพราะว่า เดือนนี้มัน
ไปมาสะดวกสบายมีสนามบิน
มันจะมีแต่สี่แยก
มีสนามบินด้วยนะคะสกลนครนะคะ
อืม
ถ้า เอฟ ซี ท่านในหลังจากโควิดเสร็จนะคะ มาสกลนครบินมาเลยนะคะ บินมาเลยเนาะบินมาเลยไม่ต้องนั่งรถนะคะ
ทางจะเป็นตารางเลยเนาะ เชื่อมกันสะพาน ไม่ไม่ซีแซกไม่มีห้าแยกอะไรเลย
เห็นไหมคะ
ผังเมืองเลย
จังหวัดสกลนครจะเป็นแบบนี้นะคะ ยามค่ำคืน
ศูนย์ออกกำลังกาย นอนบน ศูนย์
หาวนอนดีดี
แวะออกมาซื้อเซเว่นได้ไหม นม กามีนมกามีนม โอ้
บรรยากาศยามค่ำคืน ที่ระวัดเภสัช
วีรพัฒน์ โอ้โห เดี๋ยว
ในโต้รุ่งเล็กๆนะคะขายกับข้าวตอนเย็น
หนึ่ง
โต้รุ่งเล็กๆนะคะ
อืม
สิบเอ็ดพี่น้องใช่ไหม
ร้านนี้สิบเอ็ดพี่น้องสิบเอ็ด สิบเอ็ดคน
มีพี่น้องสิบเอ็ดคนขายกับข้าวหมดเลย
ก็หลายอย่างหลากหลายมาก
มีกับข้าวหลายอย่างอร่อยอร่อย
ตรงนี้ก็มี
สิบเอ็ดพี่น้อง
ถัดมาก็เป็นสเต็กเลยนะครับ
ถัดมาก็เป็นสเต็กเป็น อาหารยามเย็นนะคะ อันนี้คือถนน ถนนอะไรเนี่ยพ่อ
ถนนสุขเกษม
ถนนสุขเกษม
คือทางตรงไปวัดธาตุครับ
ซึ่ง ดิ่งไม่ได้จะไปถึงหน้าวัดพระธาตุเลย
วัดธาตุเชิงชุมไป
พระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
สะพังทอง
สะพังทองหนองหานนะคะ สะพังทองหนองหานนะคะ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านคุณแม่แล้วนะคะ ยังไง เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่าวันนี้แม่หลังก็ฝากลูกอมมาส่งลูกอมมาอมแล้วล่ะชื่นใจ ชุ่มคอชื่นใจมากต้องขอบพระคุณ อ่าที่เห็นกลมๆนั่นคือพระจันทร์นะคะไม่ใช่หลอกไฟนะคะ
ไหน
พระจันทร์เนี่ยพระจันทร์
โอ้
พระจันทร์สวยมาก พระจันทร์เนี่ยนะกลมๆนะ
ที่
ใช่
เนี่ยทะลุตรงนี้
ค่ะ อันนี้เทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
ต้องโปรจบ ถึงตลาดโต้รุ่งกลางคืน
เทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
ขายถึงห้าทุ่ม สี่ห้าโมง
เทศบาลนะคะเทศบาลเมืองจังหวัดสกลนคร
ขาย
อันนี้เป็นตลาดโต้รุ่งนะคะ
ถึงประมาณ
ตลาดโต้รุ่งหน้าเทศบาลจังหวัดสกลนครนะคะ
สี่ทุ่ม ไม่โต้รุ่งเดี๋ยวนี้ไม่โต้รุ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ถึงประมาณสี่ทุ่ม
อ่าเป็นตลาดเย็นนะคะเป็นตลาดเย็นนะคะ
สี่ สี่ห้าครึ่ง
เป็นตลาดเย็น เป็นตลาดเย็นนะคะ อ่าสามทุ่มก็เก็บของเมื่อแล้ว
เออ
สามทุ่มเขาก็เก็บของเมื่อบ้านหมดแล้ว
เออ อ่ะ ประมาณไป ทางเรียนความ
นี่ทางเข้าบ้านคุณแม่นะคะ ทางเข้าบ้านคุณแม่นะคะ แรกแล้วก็ถึงบ้านคุณแม่นะคะ วันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะไม่ได้ลงคลิปเลย รู้สึกล้าๆนะคะไปเต้นมาก ไปเต้นมากรู้สึกล้าๆเหนื่อยๆนะคะ ก็เลยจัดของเสร็จโอ้รู้สึก
มาก็ ไม่ได้พักผ่อนเลยแม่ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
กลับมาไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนไปใส่นอกคุณซัน
ไม่เป็นตัวนอน อ้าวอะไรวะ
คุณซันออกนอกบ้าน ถึงบ้านคุณแม่แล้วคลิปนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ